ดีๆของพวกเราชาว พิษณุโลกบ้านเราครับ ในเกียรติคุณของประมวยคู่นี้ครับใส่โยก มา ใส่หนักเลย ชาญเดช ใบหยก ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว จัดหนักจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็ม แข้งตบ เปรี้ยงโอ้โห โมเมนตัมไม่ดีครับชาญเดช แรงโน้มถ่วงไม่สมดุล ไปเองเสียหลักเอง โอ้บวกพื้นลื่นอีก มวยต่อยดียังไงครับพื้นลื่นเนี่ยครับระวังให้ดี มีพลาดได้ เดิน มาใบหยก จะเข้ามาคว้าไม่ได้ครับเจอชาญเดชไม่จับ ลื่นจริงๆครับตอนนี้ โอ้โหถ้ามีผ้าใบใหม่นี่สวยเลยครับ อ้าวเหมือนกันเลยครับโมเมนตัมไม่ดีครับใบหยก เตะเองล้มเอง ปัญหาเรื่องพื้นสนามแล้วครับตอนนี้ แข้งชาญเดชใบหยก ขยับใกล้ๆ แข้งซ้าย ดารันหอยขวาจากหนองกุลา ตี ชาญเดชใบหยกชาญเดชใบหยกใบหยกชาญเดชใบหยกชาญเดช ชาญเดช เชือกเชือกออกมาไกลๆเชือก เดิน ถีบ ดูครับ ใบหยกนี่ซ้ายครับ จากดารันหอย ซ้ายทรพาเจอขวาทรพี ขยับขวายาวๆซ้ายคืน แข้งซ้ายจิ้มมัดลูกจับใน ล็อก สับ หมดยกโอ้โหเอาคืนไม่ เปลี่ยนแปลงครับ จากใบหยกเป็นชาญเดช ซ้ายใบหยก ลวกชาญเดชสับชาญเดชสับชาญเดชสับ โอ้โหแต่ก่อนสิบห้าคู่นะท่านนิยม สิบห้าคู่กลับบ้านไปเกินตีหนึ่ง ตอนนี้สิบสี่คู่กลับบ้านตีสามเลย เริ่มจะไม่น็อกแล้ว หักเรียม แดงเมียฉีดให้พันหนึ่งชาญเดช สายยาวใบหยกชาญเดชเอาสับเจอสับ ลานหอยบารกรรม ลานหอย ลานหอยบารกรรมลานหอยเชิด เชิด ตี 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 มีพิเศษให้พันหนึ่งกับชาญเดชใบหยกชาญเดชใบหยกชาญเดช ชาญเดช ติดเชือกติดมุม เดิน ไม่หนีกับใบหยก ซ้ายใบหยก ขวาชาญเดชขวาแข้ง ใบหยก เยอะ ขยับหมัดขวาแข้งซ้าย ขวายาวๆครับใบหยก รวบชาญเดชตีชาญเดช ใบหยกตี เชิด แยกแยก เดิน ขยับเข้ามา แข้งขวาอีกทีหนึ่งใบหยก จังหวะไม่ได้กับชาญเดชถีบเปรี้ยงเปรี้ยงสับ ตีเชิญ มาท่านกำนันพยุงตอนนี้ท่านนิยมบอกอ้าว มาอันสี่ เดิน ซ้าย ขยับถีบ หลุดแข้ง เจาะสับ ลวกล็อกตี พันหนึ่งกับชาญเดชเอาตีชาญเดชชาญเดช ใบหยกบิดเหลี่ยมอ้าวยังไงครับ โอ้ทีมงานเสียโนด เสียโนดสั่งลุย บอกห้ามห้ามหยุด ตี ชาญเดชใบหยกขวางชาญเดชตีใบหยกตี รวบใบหยกชาญเดชชาญเดช ใบหยกใบหยกชาญเดช อ้าวใบหยกตีชาญเดชตี ล็อก หัวลงไปนอกเชือกแยกแยก โอ้โหไม่มีติดครับ ใส่ดาวให้โปรโมเตอร์ไปด้วยครับ ท่านกำนันประยุงผู้กัน ว่าลำสุดกู งบประมาณมากงบประมาณน้อยไม่ใช่ปัญหาครับต่อไปนี้ เรื่องการดูแลคู่มวยนี่สนุกทุกคู่ เดินชาญเดช สับ ตีใบหยกชาญเดชใบหยกชาญเดช ยกชาญเดช ใบหยก ชาญเดช ใบหยกชาญเดชใบหยก แยก ระหว่างพิษณุโลกกับสุโขทัย แดงจากพิษณุโลกน้ำเงินสุโขทัย ขยับเข้าหมดยกที่สี่ กรรมการผู้ชี้ขาดครับ จาบูนจากทีมงานกรมน สั่ง ซ้ายแทงจิ้มลวกล็อกดึงตีจึงคืนขวาตีขวาโต้ขวาบิด เดินชาญเดช แข้งซ้าย ใบหยกชาญเดชชาญเดชใบหยกใบหยก ติดเชือก แยก เดินเข้ามาอ้าวไม่เข้าครับ ชาญเดชไม่เข้าใบหยกไม่เดิน ซ้ายใบหยก ขยับชาญเดช ยกสุดท้ายปีได้กองรัว ถีบใบหยก ยึกยัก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  ขอชุดหนึ่งชุดหนึ่ง ชุดเดียวชุดเดียวชุดเดียว แข้งขวาต่อยมัน ตีตี เช็ค ตีแยก ดูรักษาทรงครับ การยืนรักษาทรง จบยกสุดท้าย เอาละครับจบแล้วครับ รอผลการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง รับคะแนนใบที่หนึ่ง รับคะแนนใบที่สอง รับคะแนนใบที่สาม สองแควสยามครับ แล้วก็ ชาญเดช ช่างทองการเกษตร รับพิเศษอีกหนึ่งพันครับชาญเดช จากแขกผู้ใหญ่ใจดีด้านหลังมุมแดง โอ้โหวันนี้